สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะเอาบัวลงอ่างกันนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำเอาไว้ก็4เดือนแล้วนะคะ 4 เดือนแล้วนะคะ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอารากเขาเนี่ยลงไปในอ่าง ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ เพราะว่าเราแช่เอาไว้2เม็ด แต่ว่าเขาขึ้นมาเม็ดเดียวนะคะ น่าจะเป็นบัวแบบว่าพันจิ๋วเนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นพันธุ์อะไร เราเอามาจาก Lazada นะคะ ก็อยากได้ต้นบัวเนาะ ก็เลยสั่งมา เขาก็ส่งมาให้ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นพันธุ์อะไร เราก็ไม่ได้ถามเขาด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่อ่าง เราเตรียมอ่างไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แต่ว่าพื้นมันเป็นอ่างแบบว่าสีดำอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สีดำ สีเหลือง เป็นดินสีเหลืองอะไรประมาณเนี้ย ไปซื้อมา คือจริงๆว่ามันต้องใช้ดินเหนียวเนาะ เอาไว้ข้างล่างเนาะ แต่ทีนี้เราก็ ไม่ได้ไปขุดมานะ จากสระเนาะ นี่วางไว้ตรงนี้น่าจะได้อยู่เนาะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ลงดินของเขาเองใช่ไหม ค่ะ แล้วก็ ไปแหวกหน่อยก็ได้ ไปแหวกแหวก แล้วก็เอารากเขาลงไป แล้วก็ แต่มันจะขุ่นนะ อันนี้เราทิ้งเอาไว้คืนนึง แล้วทีนี้ น้ำเขาก็แบบว่า มันเป็นดินสีแดงอ่ะ มันก็เลย ออกเหลืองๆขุ่นๆ อันนี้เรากลบเอาไว้ใต้นี้นะคะ ตอนแรกก็กังวลอยู่นะคะว่าถ้าเกิดมันเป็นบัวใหญ่เราจะต้องไปหา อ่างใหญ่กว่านี้ พอดีเห็นเขาเป็นแบบใบเล็กไง เราก็เลย มีอ่างอยู่ค่ะ ก็เลยเอามาใส่แบบเนี้ย อันนี้เป็น รากของตัวนี้นะคะ ดูรากมันยาวมาก เอ้ย ขุ่นแล้วดูสิ ขุ่นอะ จริงๆเราต้องตัดออกก็ได้นะ รากพวกเนี้ยมันก็ไม่ตายนะ เพราะมันยาวเกินแล้วมันลงดินเนาะ นี่ เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ประมาณ สักพักหนึ่งนะ ก็ประมาณวันสองวันแหละ เดี๋ยวมันก็ตกตะกอน แล้วก็จะใสเองนะคะ แล้วก็เอาปลามาเลี้ยงด้วยนะคะ เดี๋ยวมียุงมาไข่ใส่นะคะ มันจะกลายเป็นที่เพาะพันธุ์ยุงนะคะ เราต้องเอาปลามาใส่ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้อ่างปลาสวยๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นบัวเล็กเนาะ เราก็เพาะเอา เพาะไว้อีกนะคะ เมล็ดอ่ะ แล้วก็เพาะไว้อีก เดี๋ยวเราก็จะ เอามาขยายพันธุ์ เอามาปลูก เรื่อยๆนะคะ ดูสิ บรรยากาศดีแล้ว เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันมีกระถางแบบแขวนอีก เดี๋ยวเราจะมาแขวนไว้ข้างบนนี้นะคะ เพราะว่า เรามีแอร์อยู่ข้างบนนะคะ มันสามารถแขวนต้นไม้ได้อีกนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ บรรยากาศ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูเจ้าหอยกันนะคะ ที่เราไปเก็บมาวันก่อนนะคะ ดูสิ มาแอบดูซะหน่อยนะคะ ก็ไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าอ่างที่เราแช่เอาไว้ปรับน้ำไว้แล้วก็จะไม่ตายนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหา อาหารมาให้เขากินนะคะ ก็เดี๋ยว นก นะคะ เราต้องไปหาอาหารมาให้เขากินนะคะ เรายังไม่ได้เตรียมอาหารให้เขาเนาะ ยังไม่ได้ไปตลาดไว้งั้นเถอะ ก็เนี่ยค่ะ ไหนอะเขาจะ เกาะอยู่ตามต้นใบบัวบก เออไม่ใช่ใบบัวบกสิ เขาเรียกว่าผักอะไรอะลืมละ เป็นคนขี้ลืม คราวก่อนเห็นเยอะเลยอะไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ นี่ไง อยู่ใต้ เนี่ยค่ะ รากไม้ อ่างนี้น้ำจะใสเพราะเราไม่ได้ใส่ดินนะคะ ต้นนี้เพิ่งเอามาใหม่ ก็เลยแบบว่าไม่สวยค่ะ ก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ ต้นสวยๆเอาไปใส่ อ่างบัวนะคะ นี่หอย นาง <laughs> แอบอยู่นะคะ นางแอบ สิ นะคะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ